ตะเอพี่น้อง สวัสดีค่ะ <laughs> ตะเอตะเอ ไปสหกรณ์ผักมาจ้ะ ไปสหกรณ์ผักมา ไม่มีอะไรทำเนาะ ก็เลยจะเอามาให้ดูว่าได้อะไรบ้างเนาะ เมื่อวานไปเก็บผักไอเนี่ยมา หน้าบ้าน ผักอะไรเนาะ ผักอ่า หอม หอมชื่นใจ ผักอ่าอะไรนะ อ่าสาระแหน่อ่าไม่ใช่สาระแหน่ โหระพา ได้ใบโหระพาจ้ะ ก็จะอาจะเก็บอย่างนี้ทุกปีเนาะ เก็บแล้วก็ตัดกิ่ง ตัดออกมาเป็นกิ่งๆ แล้วก็มาริใบ แล้วก็มาใส่ช่องแข็งเนาะ บางคนเขาก็จะลวก ไอ้ลวกน้ำร้อนก่อนเนาะ ลวก แล้วเขาจะไปนอกน้ำเย็นหรือนอกน้ำแข็งก็ว่ากันไป แล้วเขาก็จะไปใส่ช่องฟิตเนาะ แต่ของยายดาวล่างเราก็ใส่แบบนี้เลยจ้ะ ไม่ใช่คนขยันหลาย ไม่ใช่คนขยันหลายจ้ะ ขยันนิดๆ ข่าวข้าวบ้านเราเนาะ ข่าวข้าวบ้านเอง โอ้ย เดี๋ยวนี้สังคมมันเป็นอะไรเนาะ เสื่อมโทรมกันไปเยอะ ไหนจะโควิดก็โควิด ไหนจะอันนู่นอันนี้อันนั่น โอ้ย เห็นเราปวดหมองเรามาได้จะได้กลับเมืองไทยเนาะนี่น่ะ ใครจะอ่าอยากไงก่อนเนาะอ่า เราเป็นคนรักในหลวงเนาะ ตั้งแต่เกิดมาในหลวงรัชกาลที่เก้า ตั้งแต่ลืนตามาจำความได้ก็เห็นท่านแบกอ่ากล้องอ่าแผนที่ ห่อยุงห่อยาไปแจกจ่ายคนยากคนจนไปดูแลราษฎรหาอ่าวิถีการกินการอยู่เนาะ เราก็มันจำมาติดหูติดตาอย่างเงี้ยเนาะ เราก็คือแบบเราอ่าแล้วก็เราก็รักจงรักภักดีในหลวงของเราอ่ะเนาะ แต่บางคนก็แบบเออมาทำเป็นหล่อเลียนเพื่อเออเอาเอามันเอา เอาเท่อะไรอย่างเงี้ย โอ้ยขี้กากจะกินหัวเอา เด็กหน่อย ไม่พวกเด็กหน่อยไม่รู้เรื่อง <laughs>
ピーマンが見えること悪いくた。
เด็กน้อยไม่รู้เรื่องพ่อแม่ก็ไม่รู้จักสั่งสอนเบิ่งเนาะ สังคมบ้านเรามันเป็นแบบนี้ อ่าจะสังคมไหมอ่าวิถีชีวิตคนไทยมันเป็นแบบนี้ พื้นฐานมันมาไม่เหมือนกันดอกเด้ ต่อละประเทศ เห็นประเทศอื่นเขาเป็นอย่างนั้น เอ้ย ประเทศเราคือแบบ ต้องไปเหมือนเขา พื้นฐานมันมาไม่เหมือนกัน พื้นฐานบ้านเองใครก็รู้ ปู่ย่าตายาย หากินหาอยู่ท้องไร่ท้องนาท้องสวนกันมาเนาะ อย่างประเทศอื่น เขา มันก็มันแตกต่างกัน มันไม่เหมือนบ้านเราเนาะ คนก็ไม่รู้แบ่งแยกเลยแกเอ้ย โอ้ย ลูกชายอย่าเห่า
足りないよ。ほら。ほら。ほら。
อย่างประเทศญี่ปุ่น อ่า พื้นฐานเข้ามาแบบนี้แล้วเนาะ มันก็เป็น มันก็เป็นอะไรที่แบบเออลงตัวของเขาไป แต่ประเทศไทยคือการแบบ อ่า พื้นฐานเป็นอย่างนั้น
見える。
มีในหลวงที่ ที่แบบดีมากนะยายดาวคิดว่าเนาะ ดีที่แบบหา หาร่องทาง หาแนวทางให้ประชาชนได้หากินหาอยู่น้ำทุ่งน้ำท่าทำยังไงงี้เนาะ เออก็พูดเรื่อง อันนี้ก็แค่นี้แหละเนาะ เห็นคนอื่นเขาออกมาล้อเลียนอะไรเงี้ยเนาะ เราก็เลยแบบเออ มัน มันไม่รู้ มันไม่รู้จัก อ่า อันไหนที่ต่ำที่สูงเนี่ยนั่นดอกจ้ะ จริงก็ไม่ยุ่งการเมืองกับเขาดอกจ้ะฉัน ไอ้ใบโหระพาเมื่อกี้นี่เด้อ เอามา จะเอามาใส่ถุง จะใส่ถุงยังไงก็ได้เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าของยายดาวไม่ลวกดอกจ้ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราก็จะมาใส่ถุงซิปล็อกเนาะ อันนี้มันไม่มี อ่า โอ้ เขียนได้อยู่จ้ะ เราก็จะเขียนไปว่าถุงนี่คืออะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ย ปีนี้แมงลักเก็บได้หลาย อันนี้ใบโหระพานี่ก็คือเก็บรุ่นที่สองแล้วจ้ะ รุ่นที่สอง จริงๆถ้าเราขยันเก็บมาได้หลายรุ่นแล้ว ปีนี้มันไม่มีเม็ดให้เพาะซื้อมาจากไร่ตะวันฉาย ซื้อต้นเขาต้นกล้าเขามาจ้ะ ซื้อมาต้นประมาณเนี่ย ต้นน้อยๆเนี่ย เอามาปลูกกว่ามันจะกระเตื้อง กว่ามันจะกระเตื้องแม้ เพราะอะไรบ้านเองมันเมืองหนาวใช่ไหม ของอะไรตะวันฉายของแกมันไอ้มันอุ่น สภาพอากาศ
で、後で
ห่างกันประมาณเป็นเดือนสองเดือน เดือนครึ่งไหมประมาณเนี่ย อย่างของเราหนาวแล้วเนี่ยของเขายังอุ่นอยู่ของเราอะแตกต่างกันประมาณเดือนเดือนครึ่งประมาณนี้แหละ อืม
まただよ。ごめんね。ちょっとお休みするよ。
ไปสหกรณ์พักมา
お休みするよ。
จะมาอวดได้ไรเบิง ไปอ่าปกติน้องต้องไปประมาณสักอ่าสิบโมงเช้าสิบโมงเช้าถึงประมาณสักอ่าบ่ายสองโมงอะไรเงี้ยเนาะสามโมงพักมันจะมาเยอะเนาะประมาณสิบโมงเช้าเที่ยงอะไรเงี้ยพักมันจะมาเยอะ คนก็จะเยอะมากจ้ะ แต่วันนี้ลองไปดูลาดเราเฉยๆว่าพริกเขาออกหรือยัง พริกอ่าพริกชี้ฟ้าเนาะเขาออกมายัง ถ้าเขาออกมาแล้ว วันหลังเราจะได้ไปตา เช้าๆไปซื้อเยอะๆอย่างเงี้ยเพราะว่าต่อปีจะต้องทำพริก อ่าพริกอะไรเนาะตำน้ำพริกปลาร้าใส่ตู้เย็นช่องแข็งเอาไว้กิน เพราะว่ามันไม่มีให้กินเด้หน้าหนาว ถ้าไม่ตำเก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้เนี่ย วันนี้มันเพิ่งจะเริ่มเริ่มออกหรือไง มันถุงหนึ่งมันหรือว่ามันถุงใหญ่ ถุงหนึ่งร้อยยี่สิบปกติที่ไปซื้อมันจะถุงหนึ่งมันร้อย ถุงละร้อยรวมภาษีด้วยร้อยแปดเยน ได้มากี่ถุงเนี่ย มีแต่งามๆจากเม็ดเต่งๆคำเราเต่งๆ ก็เลยซื้อมาหมดตะกร้าเลย มีแค่นี้ มันยังไม่ออกมาหมดไง มันยังออกมาไม่เต็มที่ เดี๋ยวเอาออกมาดูมีกี่ถุง มีแต่เม็ดงามๆเนี่ย เราทำเราทำทีเดียวเราทำหลายเนาะ เพราะว่าเราใส่ปลาไทยเนาะ ปลาไทยกับจักภาษาไทยเขาเรียกอะไร มันปลาไทยมันคล้ายๆปลานิลกึ่งปลาทับทิมประมาณนั่นเหรอมันเป็นปลาน้ำอ่ามันเป็นปลาทะเล ตัวหนึ่งสองพันสาม ตัวหนึ่งสองพันอ่าสองพันห้าสามพันก็มีปลาป๋า ปีที่แล้วซื้อมาสามตัวหรือไง เพลงแม่ป๋ากระเทินทำเราก็เลยทำแบบเยอะๆอย่างเงี้ยเนาะ จะได้ไม่ต้องซื้อปลามาหลายที มีปลาไทยนี่แหละที่เอามาทำน้ำพริกตำน้ำพริกปลาร้าคือ พาอ่ารสชาติไทยแบบเป๊ะเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ยซื้อสีเขียวมาผสมด้วยจ้ะอ่าอันนี้คือยังไม่หมดนะ ยังไม่หมดเดี๋ยวอ่าซื้อมาอีกจ้ะวันนี้มันได้แค่นี้ก็เอามาแค่นี้เอามาขั่วก่อนเนาะแล้วก็ใส่ช่องแข็งเอาไว้ก่อน ถ้าเราขั่วแล้วใส่ช่องแข็ง เราสามารถที่จะเอามาตำเมื่อไหร่ก็ได้จ้ะแต่เราอย่าไปใส่ช่องแข็งก่อนเอามาขั่วมันไม่ค่อย work จ้ะ <laughs> เอ่อได้มากี่ถุงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดถุงเนาะถ้าเราคิดว่าเราจะเอาเราจะเก็บเอาไว้ตำจำพริกป่นพริกเงี้ยเราเอ่อ ขัวไว้ก่อนเลยขัวแล้วก็เราค่อยไปใส่ช่องแข็ง
โอ้
จะเม็ดงามๆเดี๋ยววันนี้เออวันนี้จะไปกินซูชิจะไปกินซูชิกลับมาจะมานั่งตัดขวนพริกเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะขัว จะไปกินซูชิก็ไม่ได้ทำคลิปดอกเด้อจ้ะมันทำอะไรมันมันทำคลิปบ่อยๆมันมันน่าเบื่อเนาะ ที่หายไปหลายวันน่ะทำนู่นทำนี่คือแบบเจียวกระเทียมทีนึงนะเจียวแบบเอ่อเกือบครึ่งกระทะเนาะเราต้องรวนเนาะมันมันเจียวทีนึงมันเยอะ มันเหนื่อยเมื่อยเราก็เลยแบบไม่มีอารมณ์ที่จะทำคลิปจ้ะ เพราะว่ามันเหนื่อยหลายเหนื่อยแรงเนาะ ซื้อไอ้หนังหมูมาห้ากิโล หนังหมูมาห้ากิโล
します。
เอามาต้มมาเอามาหั่นตากแดดเอามาทอดโอ้ยยุ่งจ้ะ เออลืมบอกเนี่ยซื้อไอ้กระเจี๊ยบมาเห็นมันมีแต่อ่อนๆเนาะลูกน้อยๆเนี่ย ลูก